สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดีมก็จะมาบอกเทคนิคทรงผมไปมหาวิทยาลัยยังไงให้สวยให้จึ้งให้ปังนะคะ วันนี้นะคะดีมก็มีทรงผมหนึ่งนะคะ ที่ใช้บ่อยไปบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าสวยนะคะ ทรงแรกเลยก็คือจะเป็นทรงตรงนะคะ ที่เป็นทรงรีดตรงที่ทุกคนนิยมหลายคนนิยมหรือชอบกันนั่นเองนะคะ ก็จะหวีตรงนะทุกคน แนะนำถ้าเป็นทรงนี้นะคะ ให้ไปสไลด์หน้าผมนะคะ จะได้เป็นผมมี volume และสวยขึ้นนะ หน้าม้าก็ตามได้สบายเลยทุกคนหวีเป็นปกติตามที่ทุกคนจัดทรงไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือทรงแรกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทรงต่อไปนะดีมจะพาทุกคนมาลอนผมนะ บอกไม่กี่ทรงนะที่ตัวเองใช้จริงๆที่หลายคนถามเข้ามานะ ทรงที่สองนะดีมจะเป็นลอนผมนะ ก็จะใช้เป็นที่หนีบของตัวนี้นะ คือจะลอนผมดีมากเอากับหัวไหมเนี่ย จะเป็นของตัวนี้นะคะ ก็คือจะ ม้วนผมได้ดีมาก ผมเป็นลอนดีมาก อยู่ทรงทั้งวันนะคะ อันดับแรกเลยนะทุกคนเราต้องมีกิ๊บจัดช่อนะ จัดช่อว่าเราจะลอนช่อไหนช่อไหน ช่อหน้านี้เราจำไว้ก่อนก็คือเราต้องเก็บขึ้นก่อนนะ โอเค พวกที่เป็นสไลด์หน้า ใครที่มีสไลด์หน้านะคะ เราเก็บขึ้นก่อนนะ ต่อไปเราจะจับผมเป็นช่อนะทุกคน จับประมาณนี้นะคะ แล้วก็หนีบนะทุกคน แล้วเราก็เริ่มม้วนจาก ในเข้านอกนะ แล้วก็ม้วนประมาณนี้ แล้วก็นับเวลาประมาณ1 ถึง 10 วิหนึ่ง แล้วก็นับนะคะ เราคิดว่ามันร้อนและอยู่ทรงแล้วก็คือเอาออกได้เลย เนี่ย จะได้ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม ก็คือมันจะสวยจึ้งมาก โอเคลอนนี้เราลอนแล้ว เราก็จะจับเป็นทรงผมลอนต่อไปนะ ก็คือทรงนี้นะ ลุงลังนิดหน่อยนะทุกคน ไม่ได้จัดสเต็ปโต๊ะเครื่องแป้งอะไรเลย โอเค เราก็จะทำเป็นเหมือนเดิมนะคะ หนีบแล้วเราก็จะม้วนเข้ามา แบบนี้เลยนะทุกคน เราก็อย่าลืมม้วนให้สุดปลายนะ ม้วนเข้ามาประมาณครึ่งหัวพอนะทุกคน มันจะได้เป็น volume สวยแบบเนี้ย คืออยู่ทรงทั้งวันนะ ถ้าเราใช้เครื่องลอนผมดีก็คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเลยก็คือที่จะทำให้เราลอนผมอยู่ได้ทั้งวันก็คือ ถ้าอยากอยู่ทรงหรือวันนั้นมีงานกิจกรรมอะไรจริงๆอ่ะให้งดสระผมประมาณ2 วันนะ จะลอนอยู่จริงเวอร์ โอเค ลอนผมที่ได้อาจจะเป็นประมาณนี้ทุกคน จึ้งมากเนี่ย เห็นไหมจึ้งไหมจึ้งมาก โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นแบ่งผมเป็นสองข้างนะ ถ้าลอนง่ายมันจะเป็นข้างละ3นะทุกคน โอเค อันนี้ก็คือช่อสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยทุกคนทำเหมือนเดิมเลย หนีบนะคะ แล้วก็ ม้วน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 แบบนี้นะจ๊ะ ทำไปเลย เนี่ยทุกคนเราจะได้ลอนผมประมาณเนี้ยเห็นไหม จึ้งมาก โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ และเราก็จะลอนอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันทุกคน ถ้ามันเป็นช่อผมแบบนี้ให้เราแบ่งขึ้นนะ เพราะว่าดีสไลด์หน้า ให้แบ่งสไลด์หน้าขึ้นประมาณนี้ แล้วก็เราจะจับเป็นช่อเหมือนเดิมนะทุกคน เดี๋ยวหวีผมก่อน เร เราก็จะจับเป็นช่อหน้าเหมือนเดิม เดี๋ยวขอติดขึ้นอีกนิดหน่อยค่ะ จับเป็นช่อไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก พอดีพอดีนะคะ ข้างนี้จะรีบนิดนึงเอาประมาณนี้แล้วก็ม้วนเข้าเหมือนเดิมค่ะ ให้สุดปลายนะทุกคน แล้วก็ลอนเข้ามาที่หัว ในกล้องก็คือจะสับสนจับคลิปยากนิดนึงนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมถ้าเครื่องรีดร้อนนะทุกคนมันลอนแป๊บเดียวนิดเดียวเลยเห็นปะ จึ้งมาก โอเคแล้วเราก็จะจับลอนต่อไปเลยนะ ก็คือถ้าแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วจับลอนอ่ะ มันจะเป็นข้างละสามลอนมันจะลอนง่ายไง โอเค ทรงลอนที่สามลอนไปเลยนะทุกคนจับเป็นช่อเลย แล้วก็ออกได้เลยค่ะ ช่อข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเราก็จับช่อรวมแล้วก็มาหมุนเข้ากันนิดนึงทิ้งไว้นิดนึงให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะ เซ็ตกับความร้อนก่อน โอเค เราก็จะปล่อยช่อที่เราเก็บไปข้างบนก่อนหน้านี้ลงนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ เราก็จะจับช่อหน้าที่เราสไลด์เนี่ยขึ้นมา จับเป็นทรงหวีหน่อย ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เราจะไม่เอาขึ้นสูงนะทุกคน เดี๋ยวขอปรับไฟลงก่อนแรงเกิน มันจะตัวที่ดิมใช้อ่ะ มันจะเป็นระดับที่1และระดับที่2เดี๋ยวดิมจะขอปรับลงเป็นระดับที่1นะ คือมันร้อนเร็วนะ ประมาณนี้แล้วก็ม้วนเข้าเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้งรอนานนะทุกคน ม้วนหน้าก็คือหมุนๆแบบนี้แล้วก็ปล่อยเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมสวยมาก โอเค เราจะปล่อยอีกข้างหนึ่งลงมา ก็คือถ้าเป็นลอนหน้าไม่ต้องปล่อยไว้นานนะทุกคน คือลอนแล้วปล่อยลงเลยนะคะ ช่อหน้าข้างนึงก็จะประมาณนี้นะคะ จับเหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็ลอนออกนะ แล้วก็ลอนประมาณนี้ค่ะเหมือนเดิมเลย ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเรานึกว่ามันไม่ยังโอเคอะสามารถลอนอีกได้นะ แต่ดีมข้างนี้ดีมชอบประมาณนี้ที่มันปล่อยลงมาประมาณนี้ เพราะมันจะมีข้างที่แบบว่าผมเยอะและผมบางอะไรประมาณนี้ทุกคนเข้าใจไหม โอเคค่ะทุกคนทรงผมของดีมก็จะประมาณนี้เลยลอนผมไปวิไลก็คือมหาลัยนะก็คือจะแบบจึ้งมากแค่นี้ก็คือจะจึ้งสวยเลยนะคะ ทุกคนดูเด็กเห็นไหม จึ้งมาก โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบอกเทคนิคการทำผมไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามและกด subscribe คลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย